สวัสดีครับ พบกับรายการ Top 10 Fabcast Game TV นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว skin ลง skin ที่เราสร้างเองเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์โหลดไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า lag <laughs> lag เพราะว่าผม อะไร เพราะว่า เป็นหวัดนะครับ แล้วก็ อันนี้ครับ ก็ลงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้สร้างเองด้านล่างครับ นะ มาดูกันนะครับ creeper เป็นยังไง นี่ครับ creeper ซอมบี้ และ สุดท้ายที่ผมเอา skin มานะครับ Enderman เนี่ยเดี๋ยวดูให้ดีนะครับ เฮ้ย อะไรนะเดี๋ยวดูดิ เฮ้ย เนี่ย skin มันมั่ว skin มั่ว ผมทำไม่ดี มันก็มั่วอย่างเงี้ย เนี่ย เสก skin เอาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้านล่างครับ ครับ รีวิว เนี่ยครับตัวผมสร้างเองกับมือ ครับ แล้ว Enderman ใครชอบก็ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้สร้างครับในคลิปต่อไปผม จะมาสอนวิธีการลง skin ที่เราสร้างครับ ครับ บ๊ายบายนะครับ วู้ฮู้